อืม เปิดภาพเปิดกล้องมากอะแจ้งแล้วพ่อแม่พี่น้องสว่างแล้วบัด อืม สว่างเลย <coughs> มันได้คิดเลย <coughs> มันนี่ก็ เลือดออกกินนี่หาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จักสิเป็นทารกจักสิเป็นหยังบ่ฮู้เบิ่งบ่เป็นนี่กะ
ก้อนยัง
มันเป็นก้อน ถ้าเป็นทารกนี่มันจะเป็น คือลูกหนูแล้วบ่เนาะใดๆเนาะ บ่ฮู้นี่ก็ แต่ว่าทางป้าเพิ่นว่าเซาปวดบ่บะ แต่ยังตอบบ่ได้เนาะแต่ตอนนี้ว่าเซาปวดเซาหยังแล้วเนาะ คนเก่นแอวเออมันก็เซาปวดได้บ่เพราะว่าเลือดออกหลายเลยเด้ ก็บ่แม่นว่าเลือดหลายแล้วมันออกเป็น เฮ้ย
อืม
ไปห้อง
เออ เออ ไปอีกแล้ว
อืมกะสบาย้ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ พลาดเนาะขอบใจหลายๆ
ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไปน้ำแม่มันเตะ
Mẹ น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย
ไปน้ำแม่มันไปนะ มันตามหลังแม่มันได้ ไปผู้เดียวมันบ่
ของคนกองก้อยอยู่ร้านก็โห ลูกเต้าก็ไป แต่ละคน อืม คำว่า คำว่าลกออกมันก็ต้องเลือดไหลแล้วว่าเนาะได้ยินเพิ่นเว้าเนาะ อันนี้บัดเฮ็ดคือออกมาบุยบุยคือประจำเดือนออกมานี่แหละบัด มันบ่ได้น้อยแข้งน้อยขานะ งงอยู่นี่กับบ่จักคือกันเด้อบัด <coughs> ถ้าเห็นเพิ่นผู้เพิ่นเคยแท้งเคยลูกลูกเพิ่นเว้าให้ฟังคือว่า เลือดออกหลายหลายกว่าได้ลูกอีกว่าซั่น แต่ทางแม่นั่นนี่แบบ บ่ทันได้ออกบ่บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามันออกมันออกหลายเทื่อแล้ว มันมีแต่เป็นก้อนดำๆออกมาหั่นนะ เพิ่นนี่เป็นก้อนอย่างนี้ก็ให้มาเบิ่งกันมาเป็นรกบ่ บ่แม่นเอาไม้เคลียร์เบิ่งก็คือบ่แม่นมุนไปเลย ถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ปวดบาดนี้ นั่นก็มีแต่ไปซ่าเบิ่งใหม่เนาะ <laughs> พอได้ลงไปแข็งพอได้เช้ามาแล้วก็ นี่เลยแล้วเห็นได้จ้ะ ถ้าว่าย่างก็เอาออกเลยแล้วเนาะถ้าออกเบิดได้ก็ดี มันก็บ่ได้ขุด นะเป็นไรบัด บอกอาการจึงบ่ถือได้บัด
มันงงจัง
ยังน่วงๆอยู่ ยังน่วงๆอยู่กับท่านน่ะอ๋อแค่เลือดออกซื่อ
ตามอันยาโทรมากันนี่ เจ็บอยู่บ่ล่ะ ตอนโทรมามันบ่ได้เจ็บ มันจะเจ็บช่วงอันน้ำเครื่องเคยว่าตอนตีสองลงมาแล้วก็นี่นี่แล้วก็ยังเจ็บอยู่ พอเรารับมายาวพอเช้าแล้วบ่ได้เจ็บเลย
จ้ะ คำอะไรลูกสิบอกถึกอยู่แล้ว
ว่าถ้ามันลุกให้เราออกอะยิ่งเจ็บแล้วอะ
อืมพังเบิ่งนั่นแหละ
เจ็บ อืม
มันยังน่วงๆอยู่กับยังอยู่นั่นแหละ คำมันลกออกแล้วมันก็สบายขึ้นให้ลูกนี่แหละ
อืม
อืมแต่ว่าเลือดเพิ่นออกเป็นก้อนอยู่กินนี่ แต่น้องเปลวบ่ได้ให้เบิ่งเพราะมันน่าเกลียดบ่ ภาพบ่งาม เบิ่งให้เบิ่งแต่เมื่อวานนี่แหละเนาะมื้อนี้บ่ได้ให้เบิ่ง
ออกเป็นก้อนคืนนี้ก็
แม่
ออกมาเป็นเลือดเลือดแดงอยู่แต่เราไปเยียแล้วมันออกมาเป็นก้อนอยู่ตอนนั้น
อืมเจ้ารุ่นตอนนั้นจ้ะ
มันไปเบิ่งแล้วก็เป็นก้อนเลือดคือเก่า มันมีใส่ถุงเด้ เป็นก้อนเลือดอะไร
แต่ก่อนหามันจะเป็นเลือดดำเลยเนาะ เมื่อคืนนี่เลือดแดงเลย
เลือด
อืม
เดี๋ยว เจ้าเจ้าผมมาหาเจ้าบ่
สี่
เจ้าไปไม่เอาผ้าไม่ป้าดีกว่า
โอนมา
จ่ายบ่
เลยได้หามาไหม
ฮะ
ได้หามาไหม
เมื่อให้ป้าก่อนก็ได้
ไม่ไม่สิจ่ายอยู่นี่ล่ะป้าสิจ่ายมาให้ป้าสองอันเถอะ เอาตัว
ตู้เย็นเลือดตื้อเลยนะ
เอาตัวอัน ดำๆมาเด้อ
ตู้เย็นบ่
เย็นมีเหรอ
นี่
บ่มี
บ่มี
ตู้เย็นอันตัวมันเป็นอันนั้นเลย
มีแต่ตัวบ่เย็น
เบิดแล้วบ่
อืม
เอาสองอันนะลูกอันตัวห่อตัวดำมาเด้อ
เป็นใช้ผ้าไหมแล้วอัดบ่
แชมเปื้อนแล้วเหรอ
เอาซา ซาสนใจมาอัด
โอ้ย ปวดแอวอยู่
ยังปวดอยู่บ่ยังปวดก็ถือว่ายังบ่ทันได้ออก
มีการปวดแอว ลงท้องน้อยอยู่
ทันได้ออกแล้ว
มันชอบเจ็บสิติ
อืม
เนี่ยไหนนอนบ่
แน่นอน
คุยก็ได้แบบ
อืมพอดีอย่างนั้นเนาะ
อาจจะว่ามันหักบ่หึงเท่านั้นจ้ะ ไปหาเจ็บท้องในลูกมันถึงจะกินร่มนะ
อืม
ไปหาเจ็บท้องลูกหน่อยมันคิดว่าเดี๋ยวมันหักเจ็บแห้งกลัวเด้ เอ็นหักแบบว่าเจ็บอยู่หักบ่แห้งใช่ไหมเจ็บท้องในลูกแบบว่ามันกี้ว่ามันทำแบบกระพุกนะให้เลยร้อนน่ะเนาะ
แม่
นี่ก็ บ่แห้งว่าอันเดียวแต่เจ็บไปสั้นแหละ
อืมฝนตกให้พี่น้องไอ้ตกมันมืดขึ้นแล้วฝนก็
หาก็หยุดดิ
โอ้ จนบ่ได้ไปโรงเรียนมาเนี่ย ฝนหยุดกับเจ็ดโมงครึ่งแล้วบาดนี่สิทันบ่บาดนี่
เอาไปนอนต่อก่อน
อืม
เออไปไว้นี่
แต่ว่าตกแห้งเติบแล้วเนาะหนทางก็สิแปดเปิดแล้วเนาะเนาะ
แห้งเลยชอบมาว่าโอ้โอ้โอ้เบอ
อืม สิเมื่อแต่งตัวบ่ทันเนาะไปเรียนก็ได้
แปดโมงเก้าโมงแล้วเขา เก้าโมงแล้วเขา ว่าอาบน้ำลงตุ้งนั่งดิ
อืม
ออกมาไม่รู้ขอว่าแม่ มาหน่อยแล้วค่ะ
อย่างไปพระราชหม่องกกชำชานะ ทางทางลื่นนั่นแหละ
อีอีอยู่ขึ้นอันนี้กัน
ว่าแหละมื้ออื่นจังไป มื้อนี้หยุดอีกก่อนมื้อนี้
เป็นหมองนอนไปอีอีอยู่
จะไปวัดชุนป้าลูกแขงวัดจะมีคนมาฮับกันอีกแหละง่ายอีก <laughs> หอบไปน้ำกันแล้วมื้อนี้กันทำไมพี่น้องเลย
มันนุ่มด้วยเหมือนกันนะวันนี้เนาะ
อืม
ชาตินี้ไม่ใช่ชาติแบบปะ
มันสิมาเปิดห้านกระเทินแท้
ฮะ
สิมาเปิดห้านบ่วะ
นั่นเหรอ
อืม
เหมือนกันเหมือนกันดู
อืม ยังบ่ทันออกหรอกเนาะ คำยังมีความรู้สึกว่าปวดอยู่ยังทันออกหรอก เพราะว่าเมื่อคืนนี้เลือดมันก็ออกในเมื่อคืนนี้ไปแล้ว เลือดมันออกสีแดงๆแต่เมื่อเช้าเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่แม่น้องเปลวไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันเป็นก้อน แต่ว่าแม่น้องเปลวมันบ่แม่นนะมันบ่แม่นลกเบิ่งนะมันบ่แม่นตัวอ่อน
เบิ่งเห็นหยัง
สองเดือนมันก็น่าจะเป็นรูปร่างแล้วมั้งบ่อยบ่ ยังบ่
จักเลย
สองเดือนเป็นแข้งเป็นขาแล้วบ่ โอ้โห
มันจะเป็นตามที่เราเอาเคยแทงนะเราออกมันมันจะออกมามันสีใสก็โม่หรอกแล้วอะ
เออตัวใสๆกันบ่ แต่นี่มันบ่ใสนี่
มันไม่เป็นมันเป็นเมือกบุ้งๆแล้วมีตัวใสๆอยู่แล้วว่า
อืมชวนมามันจะเป็นอันนี้น้ำน้ำเมือกใช่บ่
เออ
มันบ่แม่นแต่กินนี่บ่แม่น จะได้เขาไปสิเปื่อยออกมา ขับเปื่อยออกมาเลยกับบ่แน่
เอ้ยเปียวนะเปียวไอ้มิวนอนนะ
เมื่อคืนนี่เพิ่นดึกกว่าหมู่เมื่อคืนนี่นะ หมู่ชินอนกันยังว่าว่าเจ้าแจ๊เจ้าแจ๊เจ้าแจ๊อยู่ นอนเต็มตาที่เพิ่นบาดนี่ บ่แน่
อันนี้มึนหัวมึนอยู่จัง
ยังมึนอยู่เด้ มึนได้เลือดออกเนาะ กินได้น้ำนะ กินน้ำอุ่นดิ
นอนเท่านอนหลับไปยังไงชาเมื่อยังเพราะว่ายังยังยังกับมึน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 ตึง
อืม
ตึงตึงไปมึงกันนะ
มาหน่อยก็ต้องแลน้ำข้นย่อได้เนาะ สิเฮีย
ว่ามันไปมันดิมันเคยไปดิ
อืม
เสียแล้ว
เอาผู้สาวไปเยอะมามา มาอัน โตแหล่นั่นกับอัน
เมื่อเงียมันได้เมื่อแล้วมึงเจ้ากับไปน้ำมันอยู่
ของห้าง มันอยู่อันน้ำเรือนไฟเนี่ยใน
เห็นบ่ เออ
รถไฟน่ะ
อย่ามันได้ดุเจ้ากลับมาเจ้าก็เอิ้นอ่ะมันมา ไอ้ถึงวนไปวนมาไปไล่อย่างดอกป่าว่ะลงไป
ออกมานี่
ไม่ไม่ปวดเอาแผล
นานยังท่านออกหรอกเขาปวดแอวนะ เพิ่นว่าทารกออกมาแล้วเพราะว่าตัวนั้นมันสิดึงเลือดออกมาในตอนนั้น
อันเพิ่นว่าคำมันออกอะคือว่าเลือดออกน้ำหลังวะ
แม่นคือเฮาได้ลูกอีกแล้ว ลูกออกวิทย์ได้ก็เลือดออกกำลัง ค่ะ คืน คืนนอนทำตื่นอีกคืน เว้ย
นี่ก็อีไปอีมาอยู่เนาะ
แม่นเลย ลูกสาวก็เอาให้แม่นอนข้างเดียวแล้ว
เหย่กันเราเลยติ
ใช่แล้ว
มีที่ก็กวางอยู่แล้วบ่ว่าอะไรเหย่กันหาแม่ดีดอกป้า
ฉัน ฉันสิอัน ฉันสิให้เขานอนเที่ยงกันบ่ ปกติเอื้อยสิให้แม่นอนทางกลาง
อืม
แม่บ่นอนใช่แล้วเหตุผล
นอนเหย่กันนี่ได้นี่นะเป็นวันปลาต้องโกติดกันนี่ได้แบบนี้นะ
นอนแต่แค่ข้างเดียวใช่แม่ก็ได้ ผ้าพื้นอะไรก็มีหัวตุ้มมาตุ้มพื้นเดียวกับแม่เลย เอื้อยก็ได้ พี่น้องมันตกนอกพี่น้อง หนาวชุบหนาวชุบหนาวไหมล่ะตกมาตุ้ม
วันยังว่าไปแวะอีกก็ว่าไม่รับเสือเทียละโอ้รับง่ายถ้าบ่เววอ่ะ
เสร็จแล้ว
อันโกนได้ทวนทวน พูดว่าหน่อยโกนดังทำนี่ใหญ่จะจำได้อีกเหรอ
กูน่ะเงินนะทอง กูน่ะเงินนะคำ
เออ
เพราะคำนอนหงายที่โกนเดียวถ้านอนแต่แข้งธรรมดา
เออบ่ควรทำอะไรแข็ง นอนง่ายแล้วบัดนี้ดิ
อืมอ้าวข่อยฝันเลย
อืม
เขาจะสิคิวคิวเรื่องความฝันนี่ก็ได้ ฝันเห็นสะทอง แบบนี้ว่าเพิ่นสะสมเงินเดือนเงินหล่อนนั้นบันเดียนเก่านั้นงามงาม อยากได้แล้วเพิ่นแต่บ่กล้าขอแล้วให้ได้บ่ให้
บ่ได้ครับ
งามงามเลย แล้วแต่บอกแล้วว่าเดียนเดียนเก่านี่นั่นมีราคาเด้อตัว จักเดียนรุ่นสมัยใดสมัยใดมาเบิดนะประเทศใดประเทศใดมีเบิดของเรานะ เพิ่นสะสมไว้นะ ครับถามว่าเดียนนี่ก็เดียนคือเดียนแบบ เอ่อก็จะเป็นเงินกับเงินแบบเงินทองแบบอันนี้นะปะเนี่ยก็ห้องนะตะเดททองบ่อย่างว่าเนี่ย มันนี่แหละแต่เดียนงาม
มานอนมา
เดียนเก่านะเดียนเก่าเดียนแก่นะ สมัยแบบเพิ่นบ่ได้ใส่กันนะ จำเลขบ่ได้ พอสอจำบ่ได้เบิ่งอยู่นะ เบิ่งอยู่ตัวเลขนะแต่จำบ่ได้
อืม ไม่ขี้ ลูกนี่ก็ได้เนาะ ไปย่างไป เดี๋ยวโทรมาให้เด้อ
ฝนก็ตกบ่หยุดอยู่ฝนก็โอ้ยยิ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 เยอะนี่
อันนี้นะ
มาสิเมื่อเปิดห้านก็คือว่าฝนตกแต่ จะได้ขายอยู่บุ ฝนตกแต่บ่คืนอยู่ให้พี่น้องโพด สิเมื่อนางขายประมาณจักแปดโมงเมื่อหามน้ำนะ สิได้ขายบ่ปะ
อืม
ช่วงหนึ่งเนาะ ฝนตกไม่มีใครอยากออกจากเฮือนได้
แปดโมงแล้ว
อืม
สิแปดโมงแล้วนี่
ที่ห้องแข็งมานี่แหละ แต่ว่าทางหน้าเราท่านได้ตื่นเนาะ หน้านี้เรานอนอยู่ค่ะพี่น้องเราก็ไปเยี่ยมแม่เราน่ะก็โอ้
ยังไงกันนอนดึกแล้วก็
อืม
พักผ่อนแล้วก็ตื่นนี่แหละ
เยี่ยมแม่เราเลิกตื่นนั่นก็ได้
ไปกัน
โอ้ยพี่น้องถามว่าไปยังคือบ่ลงแข็งแต่ว่านนี่ใช่ปะ
อืม
คือบ่ลงแข็งแต่ว่านนี่อาจารย์
ไปวันอาทิตย์มองบ่ค่อยอยากมี
อืม วันอาทิตย์หมอใหญ่เพิ่นบ่ค่อยอยู่ หมอหน่อยเด้อพี่น้องอยู่ประเทศลาวหั่น ชื่อว่าซะดอก
อืม
<laughs> หมอหน่อยบ่ค่อยมีหมอ ส่วนมากมีแต่พยาบาลหลาย
ไปมันหมอกับถามว่าเจ็บแห้งบ่เจ็บแห้งก็นอน นอนกลับมาบ้านเดินทำไมเด้อ
อืม นี่ครั้งนะคะบุกิ้ว
อืม
มีจีดีบัด เฮ็ดให้งงแล้ว สรุปแล้วมันนี่ได้เนาะ หมูแทงอยู่ออกไปเลย เพิ่นบ่เจ็บเลยบัดนอนรับเสย นอนรับตื่นมาบัดเลือดออกเป็นก้อนบัดหนึ่ง
เปลี่ยนผายตอนตีสองเปลี่ยนไปได้รอบหนึ่งเลย มาก็เป็นก้อนมาคือกันนั่นกะ เลือดแดงน้ำแน่เป็นก้อนน้ำแน่ นอนเอาเด้อนี่ <laughs> นอนเว้าแล้วนี่
อื ม นอนนั่นน่ะวินหัวบ่
เลือดแดงน้ำแน่แล้วก็เป็นก้อนน้ำแน่เห็นนั่นน่ะตอนตีสองอะลุกมาเปลี่ยนมันเต็มเด้
อืม
มันบุยบุยแล้วก็ มานอนแล้วนอนกับเจ็บมาอยู่ กิ่วกิ่วมาอยู่ เลือดก็ออกอยู่ออกก็เป็นนี่แหละ แล้วก็พากันนอนนอน
คำกิ้วแล้วก็ออกเลยได้เนาะ มันก็ซ้ำเราได้ลูกได้เนาะสองมื้อสามคืนได้
แล้วประมาณที่
อืม
สี่ที่ห้าจะเช้าอยู่ใส่ชุดหัวชอบนวลลูกอยู่
คำ คำว่าเพิ่นใหญ่ก็คือสิสองมื้อสามคืนเพิ่นได้สะเสียคอดเนาะ
ฮะ
ว่าเพิ่นใหญ่นำมาเลย
อ๋อ
สองมื้อสามคืนเพิ่นได้สิออกใช่เนาะ ซื่อๆอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ถามว่ามันกัด ซื่อๆบ่มันกับบ่ลามันก็มีค่ะ บอกบ่ถูก
ปวดๆอยู่ติ
บาสิบ่เจ็บบาบ่เจ็บซื่อๆอยู่บ่เฮาลุกไปก็มีการ เครื่องอยู่ได้
อืมยังทันได้ออก
แต่ว่าแถวปากมดลูกมดลูกมันบ่ได้มีการปวดกันหยังซื่อๆอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าแถวแถว
ตะกี้ปวดแถวลุ่มเนาะ
แม่น คืนนี้ปวดคักเลยแถวปากมดลูก ลงไปหาก้นผู้หยดปวด โยนยังไงบอกสิปวด ที่ว่าบ่ปวดนี่เฮาก็ รู้สึกขึ้นมาอยู่แถวท้องน้อย
อืมบ่ละพาเดียวเบิ่งกันเฮ็ดหยัง หึ <laughs> บ่เหลือตายเบิ่งกันคักแท้
คือบอกกันว่าเขาออกกล้องนั่นเด้
ไปเข้ากล้องซะบ่โอ้ย
ที่เขากล้องเด้
เนาะแน่ บ่ละพาตัวเดียวเลย โหดโห แต่ย้านอยู่เด้อเนาะเห็นคือปลาก็ได้
เออ
สร้างเฮ็ดมาแท้เนาะ โอ้ อืมนอนลงโลดเดือดเบิ่งก็ยัง
มามาหน่อยเล่นไปเฮ้ยเราไฟตั้งสามตัว
เออยาแล้วลูกไอ้แรงก็แรงเนาะ
นี่เขาอุ้มมันมาแล้วมันก็ไปคือเก่า
เออยาแล้ว แรงก็ยาแล้ว เฮียก็เฮียเลยเนาะเพิ่นบอกเมื่อ
เฮียพวกเราไปเลี้ยงเก่าเลย
เออ เฮียก็เอาเพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นบ่ได้ไปฆ่าดอก
อืม
เออ
ล่าง
ได้ละบ่
ตูด จูด
ได้ละบ่
โอ้ไปโอเคใช่ไหมพี่น้องเนาะนี่แหละพากันตื่นเช้ามากอะ
ไป
พากันเบิ่งก้อนเลือด มันก็บ่แม่นดกหรอกเบิ่งเลย เบิ่งบ่เป็น แม่ น้องเปลล์ก็ได้แต่ท่านนี้อันทั้ง ไอ้ผู้คนเคยแท้ง เพิ่นว่ามันสิออกใสๆใสๆแล้วก็มีเมือกเมือกๆนะให้พี่น้องเลยแต่นี่มันบ่แม่นมันเป็นเลือดดำมันนี่นะมันบ่แม่นเมือกเมือกมันบ่แม่นใสๆ
เห็นตัวเดียวนะ
ไปจ้ะสำหรับคลิปนี้มันต้องเปลวขอลาก่อนเด้อให้พี่น้องนะมาพบมาพ้อกันช่วงเช้าๆนี่แหละให้พี่น้องเลย ไปอัปเดตเบิ่งถามพ่อพี่น้องว่าเคยหูเคยเฮียนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดี